กรุงเทพมหานครที่ไม่เคยหลับไหลกำลังจะได้ต้อนรับปรากฏการณ์ใหม่ที่จะมาพลิกโฉมวงการอสังหาริมทรัพย์และยกระดับมาตรฐานการใช้ชีวิตของชาวไทย วันแบงค็อกกำลังจะสร้างนิยามใหม่ให้กับกรุงเทพด้วยการเป็นมากกว่าโครงการอสังหาริมทรัพย์แต่จะเป็นเมืองกลางใจที่ใช้ใจสร้างให้ความสำคัญกับผู้คนศูนย์รวมประสบการณ์ที่หลากหลายแบบไร้ขีดจำกัดและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเมืองให้ดียิ่งขึ้นโครงการ One Bangkok มีพื้นที่ หนึ่งร้อยแปด ไร่ตั้งอยู่บนถนนพระรามสี่ตัดกับถนนวิทยุทำเลที่ดีที่สุดพื้นสุดท้ายใจกลางกรุงเทพ เชื่อมต่อทุกเส้นทางสู่ย่านธุรกิจสำคัญอย่างสาทร สีลม และสามย่านด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่ครบครันและทางเข้าออกถึง หก จุดภายในโครงการประกอบไปด้วย ห้า อาคารสำนักงานพื้นที่รวม ห้าแสน ตารางเมตร ห้า โรงแรมระดับลักชัวรี่พื้นที่ค้าปลีกมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตารางเมตร สาม อาคารที่พักอาศัยและ One Bangkok Forum พื้นที่แห่งการจัดแสดงความบันเทิงสุดอลังการทำให้ One Bangkok คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร One Bangkok โอบล้อมด้วยพื้นที่สีเขียวและพื้นที่เปิดโล่งกว่า ห้าสิบ ไร่เชื่อมต่อกับสวนลุมพินีและสวนเบญจกิติเปรียบเสมือนปอดขนาดใหญ่ใจกลางเมืองที่มอบอากาศบริสุทธิ์ให้กับชาวกรุงเทพผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพจากกิจกรรมสันทนาการการพักผ่อนใจกลางเมืองนอกจากนี้ทางเท้าที่สะดวกและกว้างขวางสามารถเดินเข้าถึงทุกพื้นที่ในโครงการได้เพียง สิบห้า นาทีสอดคล้องกับแนวคิด fifteen minute walking city เทรนด์ใหม่ของการพัฒนาเมืองที่ใส่ใจคุณภาพชีวิตของผู้คน
นั้นนโยบายเราก็จริงๆแล้วอยากจะให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ สำหรับทุกคนไอ้ที่จะทำให้เมืองน่าอยู่ได้มันต้องมีเก้าด้านเก้าดีเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งพอเราไป map กับ เอส ดี จี สิบเจ็ด ตัวของ ยู เอ็น ตรงกันเป๊ะเลยมันจะเห็นได้ว่าคำว่าน่าอยู่กับความยั่งยืนเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน ถ้าเมืองไม่ยั่งยืนก็ไม่น่าอยู่ ถ้าเมืองไม่น่าอยู่ก็ไม่ยั่งยืนจากนั้นเราก็มาทอยเป็นสองร้อย สิบหกแผนปฏิบัติการเมื่อสองปีก่อนตอนนี้เพิ่มเป็นสองร้อยยี่สิบหกแผนละ
โอ้โฮ ค่ะ
นั่นหัวใจของความยั่งยืนเนี่ยคือ action plan ไม่ใช่ไม่ใช่นโยบายสโลแกนนะเราจะมีสโลแกนเยอะแยะเลยโอ้โหเป็น net zero ภายในสามสิบปีเป็นนู่นเป็นนี่แต่หัวใจแล้วมันคือ
อืม ค่ะ
action plan ย่อยๆที่จะนำไปสู่เป้าหมายใหญ่ให้ได้
ค่ะ
และบางทีจะเห็นว่าผมว่าคนตัวเล็กตัวน้อยบางทีไม่ค่อยสนใจเรื่องความยั่งยืนเพราะเราตั้งเป้าหมายไกลตัวมากไปอ่ะ
เออ
เราบอกอีกสามสิบปีเราจะเป็น net zero พรุ่งนี้จะรอดเปล่ายังไม่รู้เลย
ค่ะ
หลายๆคนนะมันก็เลยจะไม่ค่อยสนใจเพราะผมว่าต้องทำให้มัน relevant แล้วก็ทำแผนให้มันละเอียด
อืม
ผู้คนในเมืองอัจฉริยะแห่งนี้กำลังได้รับการดูแลทั้งความปลอดภัยจากระบบเซ็นเซอร์ในโครงการมากกว่า สองแสน จุด กล้องวงจรปิดกว่า ห้าพัน ตัว ช่องจอดรถกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ช่องจอดที่คุณสามารถบริหารจัดการได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ รวมทั้งการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมและรวดเร็ว ทำให้ผู้คนในเมืองไม่พลาดทุกการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์
เวลาเอกชนคิดตรงกับนโยบายภาครัฐหรือเมืองแล้ว
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าเราจะสร้าง โอกาสแล้วก็ทั้งโอกาสของการพัฒนาเมืองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะ
ค่ะ
บวกกับสร้างให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงต่อการลงทุนด้วย จริงๆแล้วเรื่องอันนี้เป็นภาพข้อมูลที่เราชอบว่าเราเราได้เอามาสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเราเองด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะออกแบบกรุงเทพให้ดีขึ้นได้ยังไงไม่ว่าจะสร้างพื้นที่ทางเดินมากขึ้น
ค่ะ อืม
สร้างความสะดวกให้กับคนมากขึ้น
ค่ะ
พื้นที่สีเขียวเองนะครับ เรามี target ที่ วันนี้ประเทศไทยเอง เรายังเป็นแค่กรุงเทพเองนะครับเป็นแค่ประมาณ เจ็ดจุดแปด พื้นที่สีเขียวต่อตารางเมตรต่อคน
ค่ะ
ต่อไปนี้การออกแบบของอสังหาเอง ไม่ใช่เป็นการออกแบบของหินเหล็กหรือปูนนะฮะแต่การออกแบบของคุณภาพชีวิตคน แล้วก็สิ่งนั้นจะตอบสนองและเปลี่ยนแปลงอย่างไรโดย
ค่ะ
จุดตรงนั้นเองเนี่ยเป็นเป้าหมายของการพัฒนาโครงการของเราว่า จากตรงนี้ไปเนี่ยเมืองควรควรจะต้องออกแบบความเป็น mixed use development
อืม
หรือการเป็นการผสมผสาน
ค่ะ
การบริหารจัดการของอสังหาริมทรัพย์ในหลายรูปแบบ ในพื้นที่ที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ลดต้นทุน
อืม ค่ะ
บริหาร ความเสี่ยงต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เมืองมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วการออกแบบที่มองคนเป็นตัวตั้งเป็นจุดหลัก
ค่ะ อืม
ก็
ค่ะ
อันนี้ทำให้เราเป็นตัวอย่างในโลกนะครับ ที่เราได้พัฒนาแล้ว แล้วก็เป็นบทพิสูจน์ที่เราเชื่อว่าเรานำเอาการออกแบบความสามารถในการเรียนรู้ของการพัฒนาผสมผสานของชุมชนเนี่ยแล้วการวางผังเมืองที่เอามาลงมาในสเกลของโปรเจกต์เนี่ยสร้างให้เกิดศักยภาพยังไงบ้าง
ค่ะ
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยพื้นที่แห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์ ผ่านโปรแกรมศิลปะและวัฒนธรรมระดับโลก Art Loop เส้นทางแห่งแรงบันดาลใจและศิลปะ ความยาวกว่า สอง กิโลเมตร ที่จะพาคุณไปพบกับผลงานศิลปะ และกิจกรรมทางวัฒนธรรมระดับโลก พร้อมเปิดพื้นที่ให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ไปพร้อมกับการช้อปปิ้งที่นี่ศิลปะจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณ Live Entertainment Arena เปิดประตูสู่โลกแห่งความบันเทิงระดับโลกที่พร้อมเนรมิตคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ การแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจ นิทรรศการที่สร้างแรงบันดาลใจ หรืออีเวนต์สุดพิเศษอื่นๆอีกมากมาย One Bangkok คือโครงการแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน LEED for Neighborhood Development ระดับ Platinum พร้อมด้วย Y-Score และ Smart Score ระดับ Platinum การันตีความเป็นเลิศด้านการเชื่อมต่อเทคโนโลยีอัจฉริยะ และยังมุ่งสู่การรับรองมาตรฐาน WELL เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต พร้อมมอบความสะดวกสบาย และความปลอดภัยสูงสุดให้กับทุกคน One Bangkok คำนี้มากกว่าจุดหมายปลายทาง มันคือการเดินทาง คือแรงบันดาลใจ คือหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันกับเมือง